สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุตินันท์ธรรมกิริยานนท์นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องแบบจำลองคานแสดงเส้นอิทธิพลนะคะ ก็อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นบรรทัดพลาสติกนะคะ ขาตั้งสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็น็อต แล้วก็แผ่นไม้อัดค่ะ ซึ่งนี่ก็คือเออชิ้นงานของเรานะคะ ก็ที่มาอัดแยกเพราะว่าเสียงที่ถ่ายออกมามันไม่ค่อยได้ยินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานของเรานั่นเอง โดยเราจะกำหนดจุด support ของเรานะคะ ให้จุดนี้นะคะเป็นจุด A จุด B จุด C แล้วก็จุด D ค่ะ ซึ่งเราจะมาหาแรงเฉือน แรงปฏิกิริยา แล้วก็โมเมนต์ดัดให้ดูกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาหาแรง reaction ที่จุด A กันก่อนนะคะ ซึ่งเราก็จะสมมติว่าที่จุด A เนี่ยมันไม่มี support เนาะ แล้วก็เราก็จะดันมันขึ้นมา นี่ เราก็จะเห็นเลยนะคะว่าที่จุด บี ซี ของเราเนี่ยมันจะกดลงโค้งลง แล้วก็ที่จุด ซี ดี ของเรามันก็จะหงายขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปด้วยน็อตนั่นเอง แล้วเราเราก็จะถอด support ที่จุด B ออกนะคะ พอเราถอดเสร็จก็ดันขึ้นนะคะ พอเราดันขึ้นนะคะ เราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าที่จุด ซี ดี ของเรานะคะ มันก็จะแอ่นตัวลงโค้งลง เห็นไหมคะ ตรงบรรทัดมันจะโค้งลงอย่างนี้นั่นเอง ตามมือเลยนะคะ แล้วก็ใส่ support กลับเข้าไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปถอด support ที่จุด C กันนั่นเองค่ะ แล้วก็ถอด support ที่จุด C เนาะโอเคค่ะ พอเราถอด support ที่จุด C เสร็จเราก็จะดันขึ้นนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าที่จุด เอ่อ เอ บี ของเรามันก็จะโค้งลงนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็จุดสุดท้ายนะคะ ก็คือที่จุด D เดี๋ยวใส่กลับไปก่อน โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ เรายกที่จุด D ขึ้นนะคะ จุด บี ซี ของเราก็จะโค้งลง แล้วก็ เอ บี ของเราก็จะโค้งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาหาโมเมนต์ดัดกันนะคะ โดยเราจะสาธิตให้ดูตรงกลางนั่นเองนะคะ ก็คือช่วง บี ซี ของเรา ถ้ามันดันขึ้นนะคะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าตรง เอ บี กับ ซี ดี ของเรามันจะแอ่นลงนั่นเองค่ะ ต่อมาเราก็จะมาหาแรงเฉือนกันนะคะ ซึ่งเราจะถอด support เอ่อเราจะถอดเอ่อตัวข้อต่อตรงกลางออกนะคะ แล้วก็ในช่วง เอ บี ของเราเนี่ย เราจะดันขึ้น เห็นได้ชัดเลยว่ามันจะโค้งลง ส่วน ซี ดี ของเรานะคะ จะกดลง มันก็จะโค้งขึ้นค่ะ ซึ่งก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ